สวัสดีครับ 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 แนะนำตัวเองหน่อยครับพี่
ผมอนุชิตพันกันนะครับ หรือตู่ดอนเมืองครับ ตู่น้อยตู่ไอ้ตู่เล็กตู่เล็ก
อ๋อ <laughs> ครับผมพี่ตู่ก็เป็น ลูกเพจของ Two Stroke เราเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนวันนี้ครับ วันนี้ เราจะพามาชมรถ KR ที่เป็นหนึ่งใน แฟนเพจเราแต่ว่าบอกเลยว่าคันนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันครับ ส่วนจะไม่ธรรมดายังไงนั้นเดี๋ยวเรา มาดูกันเลยดีกว่าครับพี่ตู่
เดี๋ยวเรามาไล่ดูจากข้างบนนะครับ ก็จะมี ปั๊มเบรกนะครับ เป็นของ GSX 1000 RR นะครับตัวนี้
GSX 1000 RR
ครับ จะเป็นตัว 19ลูกเขาเรียกว่าลูกเบอร์ 19 นะครับ ปั๊มเบรก
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่ตู่ตอนที่ได้มา
อยู่ประมาณ 3,500 นะครับตัวนี้มือสองครับ
ก็พอประมาณนะครับ
ครับผม
<laughs>
แล้วก็ไล่มาจะเป็นมือคลัตช์นะครับ
มือคลัตช์
มือคลัตช์นี่จะเป็นของ คาวาซากิ Versys นะครับตัวนี้
อ๋อของ Versys
ครับผมจะมีตัวปรับเหมือนกัน
Versys ที่มันเป็นเหมือนรถ touring ป่ะพี่
ใช่ครับผม
อ๋อ
ER 6N ก็จะใช้รุ่นเดียวกัน
อ๋อเป็นมือคลัตช์ตัวเดียวกัน
ครับของพวกบิ๊กไบค์ของกาวาครับจะใช้รุ่นนี้
เอ๊ะปั๊มล่าง
ก็ไล่ลงมานะครับ จะเป็นปั๊มล่าง
ปั๊มล่างครับพี่
ปั๊มล่างก็จะเป็นของ CBR 1000นะครับตัวนี้
เป็นของ CBR 1000
ติดรถ CBR 1000มา
มันอ่านว่าโทคิโกะ
ครับปั๊มโทอิโกะของญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นขาสร้างนะครับ
ขาสร้างด้วยราคาแพงไหมพี่ตู่ปั๊มตัวเนี้ย
ปั๊มตัวนี้ได้มา 4,000 ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเห็นใครใส่ไงฮะ
ครับผม จะเป็น ประสิทธิภาพดีนะครับ แต่ว่าแบรนด์อาจจะ คนจะติด Brembo อันนี้ผมเน้นใช้งาน
มาดูเครื่องผมชอบที่เครื่องมากคือว่า แอบเห็นมันมีสติกเกอร์ด้วยเขียนว่าควรใช้น้ำมันเกียร์คาวาซากิ
ครับ
G เท่านั้น
ครับผม
เครื่อง สติกเกอร์เนี่ยคือ
ก็
เราทำมาใหม่ป่ะ
ทำใหม่ครับ
ทำมาแปะใหม่เพื่อให้มันเหมือนเดิมนะ
คือทำสี มีหมดเลยครับ เหมือนรถเดิมทุกอย่าง มีมอกมีอะไรติดหมดครับสติ๊กเกอร์ <laughs> ทุกจุด
อ๋อ
คือกลับสภาพเดิมทุกจุดเลยครับ
เครื่องเนี่ยทำไปแพงไหมพี่บิวใหม่คือสภาพตอนแรกที่ได้มาคือเครื่องมันขี่ได้ปกติป่ะครับ
ก็ ขี่ได้แต่ว่าก็ไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่นะครับ คือมาฟิตใหม่ เปลี่ยนอะไหล่ใหม่ข้างใน พวกลูกปืน
แล้วสีเสืออะไรที่ทำเองป่ะครับ
ทำใหม่ครับทำใหม่หมดเลย บิวใหม่หมดครับ
เอาเฉพาะเครื่องแล้วกันพี่ตู่เครื่อง
เครื่องน่าจะทำหมดไปประมาณ 20,000 กลางๆนะครับ
ประมาณ 20,000 กว่าบาท
ครับผม
20,000แล้วนะปั๊มอีกนะปั๊มล่างปั๊มบนอีกนะเพื่อนๆแล้ว ที่นิยมเลยแล้วเห็นกันบ่อยมากๆเยอะมากๆคือท่อครับ
ครับผม
ส่วนใหญ่จะนิยมเป็นท่อของ DBS
ครับ ก็คือ
มันมีเหตุผลไหม
มันก็มี
ตรงยุค
มันตรงรุ่นตรงยุคเหมือนกันครับก็คือมีตำนานมาเหมือนกัน
เหมือนมี story มาว่ายุคนั้นต้อง ท่อนี้อ่ะ
ทรงคือเขาคิดค้นทรงนี้ขึ้นมาเลย มีคนมาเลียนแบบเยอะแยะเลย
ก็คือเป็น PDK อ่ะตัวสร้าง PDK นะ
ใช่ครับ
ปั๊มหลังก็เป็น นิชชิน
ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น ปั๊มกระทุ้งของรถวิบากครับ KLX
อ๋อตัวกระทุ้งเป็นของ KLX
ครับผมปั๊มหลัง
พี่ตู่แล้วไอ้สวิงอาร์มเนี่ยสีเดิมมันเป็นสีนี้ป่ะครับ
สีเดิมจะเป็นสีเงินครับสีเดียวกับเสื้อสุก สีเดียวกันอันนี้
เราก็มาทำสีให้มันคล้ายๆกับตัวที่เป็นของแต่งมาครับ
ใช่ครับ เดิมรถ generation นี้จะเป็น สีเงินส่วนใหญ่โทนสีเงินหมดเลยครับโช้คหน้าตัวโครงก็จะเป็นสีเงิน
ครับ
สีรถก็จะไม่ใช่สีนี้ครับ
แล้วพี่ตู่ใช้ระยะเวลาครับในการปั้นมันนะพี่ นานขนาดไหนอ่ะถึงจะได้แบบกิ๊บๆขนาดนี้เลยนะ
มันอยู่ที่ ทุนทรัพย์เราด้วยครับ ถ้าเกิดเงินถึงมันก็เสร็จเร็วครับ <laughs> แต่ถ้าเราสะสมอะไรไปเรื่อยๆมันก็เป็นปี2ปี3ปีก็มีนะครับแล้วแต่คนปั้นนะครับ
พอจะบอกราคาคร่าวๆได้ไหมพี่ทั้งหมดเลยรวมราคารถที่ซื้อมาเลยครับกับ ที่เราทำไปทั้งหมด
รถคันนี้ผมได้มา 19,000 แต่บิวไปน่าจะหมดไปประมาณแสนบวกครับ ประมาณ120,000ที่บิว
ใช่คือเคแล้วใน KR เนี่ยผมก็ยังได้ยินมาอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าคือ บางคนเขาก็พูดกันว่า KR เนี่ยถ้าจะแต่งแล้วอะถ้าไม่ถึงแสนมันไม่สวยนะ
อะไร ต้องยอมรับว่ากลับมาเล่นใหม่นี่ อะไร2เท่า
แต่บางคนนะผมเห็นนะขายทิ้งกันเยอะ ผมว่า แล้วเพื่อนๆบางคนก็มองว่า KR หมดแล้วหมดกระแสแล้วแต่จริงๆแล้วผมว่ามันยังไม่หมดหรอกครับ เพราะคนที่ชอบก็คือ
เราไม่ได้
ก็จะอินกับมันไปตลอดใช่ครับคนที่ตามกระแสก็มีคนที่ตามกระแสก็ อาจจะแบบว่าอยากลองขี่
ใช่
ก็ไม่ถูกใจหรือว่ารู้สึกว่าไม่อินกับมันเท่าไหร่ก็ขายทิ้งก็เป็นเรื่องปกติของ คนที่ ขับขี่รถนะผมมองแบบนี้นะครับ
ครับผม
แล้ว อย่าง พี่ตู่เนี่ยมี RK เหมือนกันใช่ไหม
ครับผม
คือที่ผมถามถึง RK เพราะว่าวันนี้ก็ ตัวผมขี่ RK มานะฮะ แล้วคือว่า หนึ่งใน แฟนเพจหรือคนที่รู้จัก ผมเนี่ยครับในนามของ Two Stroke เนี่ย ก็หนึ่งในนั้นคือเป็นพี่ตู่และพี่ตู่เขามี KR ด้วย แล้วก็คือถ้าพูดถึงช่วงระยะเวลาของ KR กับ RK ดีกว่าพี่ตู่
ครับผม
มันห่างกันแบบประมาณรอบหนึ่งนะประมาณ10 ปีได้ไหม
ใช่ครับ10 ปีบวกครับ
แล้วในยุคนั้นน่ะ KR ตอนที่มันออกใหม่ๆพี่ตู่ทำอะไรอยู่
ผมก็น่าจะ
ตอนนั้นเราได้มันมาขี่หรือยัง
ยังวัยรุ่นอยู่นะครับ
ยังไม่มีขี่
น่าจะอยู่เรียนมัธยมอยู่
อ่า
ไม่มีปัญญาซื้อเลยครับ <laughs> บอกตรงแพงจริงๆครับ
ตอนราคาตอนนั้นน่ะราคาตอนนั้นมันเท่าไหร่ราคามันน่ะ
แพงมากครับ ตกอยู่ประมาณเกือบ70,000 บาทครับเงินสด
โอ้โห
60,000กลางๆถึงปลายๆอ่ะ
โอ้โห ท่ออ่ะพี่ตู่ผมลืมถามเรื่องราคาท่อนะ
ครับ
คือเพื่อนๆหลายๆคนน่ะ ทักเข้ามาในเพจ Two Stroke ผมนะถามว่าพี่ครับมีท่อรุ่นนี้ขายไหมผมจะบอกเลยนะว่า ผมไม่ใช่เพจขายท่อนะครับ <laughs> ครับพี่อ้าวราคาท่อของ แดงบางทรายครับพี่มันราคาเริ่มต้นนะครับพี่ตู่ราคาประมาณเท่าไหร่
ถ้าเป็นท่อเหล็กปลายมิเนียมตกก็อยู่ประมาณ
อืม
4,000 นะครับ
4,000 บาท
4,000 บวก
บวกด้วยบวกบวกบวกด้วย
ครับผม ครับ ครับของแดงบางทรายนี้จะมีทรงหลายแบบเลือกได้เลยนะครับ
มันมีตัวเชิดตัวอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีหัวหน้าปั๊มท้ายปั๊ม ก็คือตรงนี้จะไม่เป็นรอยหยักจะเป็นปั๊มแบบเรียบๆเลย
อ๋อ อ๋อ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 ครับ
ครับ สามารถสั่งได้ครับ
อ๋อสั่งได้
สั่งได้กระดกมากกระดกน้อยสั่งได้หมดเลยของแดงบางทรายถ้าที่ร้านโดยตรงเลยนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็มาอันที่สองก็จะเป็นท่อเล
แล้ว เป็นเลท
ดปลายไทเทหรือว่าปลายคาร์บอนเลือกได้ครับ
อ่า
ตัวนี้ตกอยู่ประมาณ 8,000
ประมาณ8,000 บาท
ครับผม
พี่ตู่แล้วคือ ไอ พูดถึงเรื่องท่อเนี่ยแล้วก็ ผมอยากรู้ว่า ท่อ PDK เนี่ยทรง PDK เนี่ยมันมาจากอะไร
PDK นี่จะเป็นสำนัก หนึ่งของคาวาซากิที่ใช้ในการแข่งขันนะครับ
เป็นสำนักที่เขาขายของแต่งประมาณนี้ป่ะครับ
เป็นสำนักที่สร้างรถแข่งให้กับคาวาซากินะครับ
อ๋อ
เป็นเห มือนว่า modify โรงงาน
อ่าอ่าอ่า
คือเขาจะทำรถแข่ง step แรกนะครับ
ครับ
แล้วก็พอมีชื่อเสียงเขาก็มา ออกสู่ท้องตลาดนะครับ ก็จะมีสินค้าออกมาขายอยู่ ก็จะเป็นพวกท่อ PDK เสื้อ PDK
อืมอืมมีเสื้อ PDK
ครับผม ก็จะมีพวกกันสะบัดอะไรเงี้ยของ
อืม
PDK ของผลิตภัณฑ์เขานะครับ
แล้วในยุคนั้นน่ะพี่ตู่คือ เพื่อนๆหลายคนสงสัยไงแล้วก็อยากรู้ด้วยคือมันมี ในสายของคำว่า KR มันแตกยอดออกไป มันก็ไม่ได้มีแค่ KR นะ
ครับ
มันจะมี Victor
ครับผม
มี Serpico
ครับ
พวกเหล่านี้มันต่างกันไหมครับ
โดยพื้นฐาน
อืม
fairing ของไอตัวแชสซีของ KR กับ Victor จะเหมือนกันเครื่องยนต์ก็ใกล้เคียงกันครับ
อ่า อ่า
ตัวเดียวกันแต่ว่าจะมี Serpico ครับจะ ตั
ต่างออกไป
วจะต่างออกไปครับ fairing พวกอะไรพวก body จะไม่เหมือนกันตัวโครงสร้าง
อ๋อ เครื่องก็ต่างออกไปป่ะครับ
ก็ใกล้เคียงกันครับแต่จะมีข้อแตกต่างนิดหน่อย
อืมอืม
เครื่องยนต์นี้ของคาวาซากิทุก generation นี่จะต่างกันหมดครับ
แล้วไอ้ตัวสุดท้ายของมันอ่ะของ KR
ครับผม
มันคือตัว
นี่เลยครับหน้าตานี่เลย
ถ้าเป็นสายของ KR เลยอะ ก็คือตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับตัวนี้คือ
เป็น SSR คือตัวสุดท้าย
ครับ RE10 เนี่ย generation นี้เลย
คือตัวสุดท้ายของ KR
ครับผม
แล้วตัวสุดท้ายของสองจังหวะ
ตัว
ของคาวาเป็น ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นสีน้ำเงินน้ำเงิน
แน่ใจ
เขาเรียกว่า PDK R1 หรือเปล่า
อ๋อ PDK R1 ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ อ่าอ่าอ่า
ตัวนั้นจะเป็นใน body ของ Serpico ครับ
อ่า
Serpico แต่ว่าจะมา modify ให้เป็น ของสำนัก PDK
อืม
ก็จะเป็นตัวพิเศษขึ้นมา
แล้วคือไอตัวไอเจ้า PDK เนี่ยคือผมเคยไปเจอประวัติของมันมันไม่ได้มีเฉพาะ KR นะที่ทำเป็นสีน้ำเงินนะครับ
ครับผม
มันมีหลายหลายรุ่นเลยนะของคาวา
ใช่
ที่เอาไปทำอ่ะ
คือจะมีทักซิโด
อืมอืมมีทักซิโด
มี PDK R1 นะครับที่เป็น Serpico นะ
ครับครับ
แล้วก็มีรุ่นอื่นๆก็มีนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจ
อืม แล้วคือเขาทำเป็นสีน้ำเงินหมดเลยเนาะเป็นเอกลักษณ์
ใช่ใช่ครับ คือจะเป็นเหมือนรุ่น generation ของเขาครับ
ก็เรียกว่าถ้าเกิด จาก story แค่นี้อะเพื่อนๆก็น่าจะทราบกันแล้วว่า
ครับ
Kawasaki KR ยุคนั้นเนี่ยคือแบบ ไม่ธรรมดาเลยอะครับ
เป็นรถที่ทุกคนใฝ่ฝันครับสำหรับเด็กวัยรุ่นผู้ชายนะ
อืมอ่าอ่า
<laughs> ยุคนั้น <laughs> คนตรงเลยแบบ ใครที่มีนี่ก็แบบเรียกว่าเท่มากครับ <laughs> ในยุคนั้น
โอเคครับพี่แล้วสุดท้ายเนี้ยผมอยากจะถามอีกสักหนึ่งข้อคือ
ครับ
สองจังหวะเราอะครับพี่โต
ครับ
มันมีควันผมถามกับทุกคลิปเลยผมถามมาทุกคลิปเลย
ครับ
มันมีควันครับพี่แล้วเวลาเราใช้งานจริงๆอะบนท้องถนนน่ะ เราจะมีวิธียังไงอะไม่ให้ควันมันไปรบกวน
จริงๆว่าถ้าเกิดเราใส่ส่วนผสมที่เหมาะสมมันก็จะ ไม่รบกวนมากนะครับแต่ว่าจะไม่ให้มี100%เลยก็เป็นไปไม่ได้เพราะรถสองจังหวะมันต้องมีควันแต่ว่า
มันต้องมีควัน
เราส่วนผสมของ 2T ครับให้พอดีแล้วก็การเผาไหม้ที่สมบูรณ์นะครับมันก็จะน้อยลง
อืม คือสองจังหวะถามว่ามันใส่ทูทีเยอะๆเลยได้ไหมใส่ได้มัน
มันก็ได้ครับแต่ว่า
ไม่พังแต่ว่าควันมันก็
ใช่ครับมันก็ไม่จำเป็นนะครับ
เออมันแล้วถ้าเกิดเราจะใส่อ่ะในจำนวนเยอะอ่ะคือกันเหนียวอ่ะ
ครับ
มี ช่างเอ๋เคยพูดไว้ว่า ถ้าเกิดออกทริปก็ใส่เยอะหน่อยมันจะเหนียวใช้งานทั่วไปก็ใส่บางๆเนาะครับพี่เนาะ
ครับ
แล้ว อย่างพี่ตู่เวลาขี่อ่ะ เคยเห็น แบบว่า reaction ของคนอื่นบ้างไหมที่แบบเจอควันเราไป รบกวนเขาเนี่ย
ก็มีนะครับเขาก็อาจจะแบบเบี่ยงหน้าหลบเรานิดหน่อย <laughs> แต่ว่ารถนี่คือเราไม่ได้ใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
อ่า
เราก็เอาไว้ขี่ออกทริปหรือว่าขี่เล่นๆอะไรครับ
ไว้ออกทริปไว้ อืมอืมครับผม
ครับผมแต่ของผมนี่คือจูนพยายามให้ควันน้อยที่สุดนะ
อืมอืม
ของผมนี่ขี่มานี่ท่อจะแห้ง จะไม่มีปลายเยิ้ม
อ่า
สังเกตได้
ก็เรียกว่าทำให้มันบางลงได้อ่ะ
ครับจริงๆถ้าจูนให้พอดี
มันมีวิธีเนาะครับ
กับความต้องการของมันนะ ขี่ให้ทางไกลขนาดไหนก็ไม่ติดนะครับของผมนี่ไม่เคยสูบติดผมก็ซัดตลอดขี่ทางไกล
อ่า อ่าอ่า อืม
ครับ